อ้าวทีนี้ค่ะพี่เบาเกลี้ยงตอนนี้ต้องบอกว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจัดอยู่ในโรคติดต่อที่เฝ้าระวังใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทางด้านของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้มีการส่งมอบคืนโรงแรมตาปีค่ะแล้วก็ขอบคุณบริษัทบ้านสวยกรุ๊ปสุราษฎร์ธานีที่ให้การสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์นะคะในช่วงสถานการณ์โควิด
ครับ
สิบเก้า ค่ะ นายแพทย์จิรชาติเรื่องวัชรินทร์ค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นตัวแทนค่ะขอบคุณนายพิริยาธานีระนานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านสวยกรุ๊ปสุราษฎร์ธานีที่ให้การสนับสนุนชายสถานที่โรงแรมตาปีค่ะเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ใช้ฟรีเลยค่ะในการเป็นที่พักบุคลากรทางการแพทย์นะคะคือจะมีคุณหมอพยาบาลจากพื้นที่ต่างๆในต่างอำเภอเนี่ยแหละค่ะเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วยโควิด
อืม
สิบเก้า ก็มาพักแค่นี้แหละค่ะรวมทางชายพื้นที่ส่วนหนึ่งแก็บเวชภัณฑ์กันค่ะเพื่อใช้เฝ้าระวังสอบสวนโรคในการดูแลผู้ป่วยมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีแล้วปัจจุบันนี้โควิด
อืม
สิบเก้า ก็เป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาค่ะทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงได้ส่งมอบโรงแรมตาปีคืนให้กับบริษัทบ้านสวยกรุ๊ปสุราษฎร์ธานีเพื่อดำเนินกิจการต่อไปนั่นเองค่ะ
อืมทางด้านนายพิริยะนะครับแกว่ารู้สึกดีใจตื้นตันใจได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์และก็ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นยินดีจะสนับสนุนทุกด้านต่อไปด้วยนะครับนะ
ค่ะฟังเสียงนายแพทย์แล้วก็คุณพิริยะกันค่ะ
ครับ
ก็วันนี้นะครับ ในทีมงานทางการของบุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกคน เรามีความจริงใจที่อยากจะขอบคุณประชาชนทุกๆคน ที่ช่วยกันให้สุราษฎร์ธานีเราก้าวข้ามโควิด สิบเก้า ภายใต้คำว่าสานพลังเมืองคนดีก้าวข้ามโควิด สิบเก้า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้เข้ามาขอบคุณคุณโก้คุณพิริยะนะครับของบริษัทบ้านสวยกรุ๊ปที่มอบโรงแรมตาปีตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เราได้ใช้ประโยชน์ในการที่จะต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า เราได้เราได้ใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นคลังอุปกรณ์ คลังวัสดุนะครับ เป็นที่พักของบุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุขที่เขากลับบ้านไม่ได้ ซึ่งตรงนี้มีประโยชน์มากนะครับ และวันนี้นะครับที่เราก้าวข้ามโควิด สิบเก้า ของสุราษฎร์ธานีนั้น เรามีการส่งมอบพื้นที่คืนให้กับคุณโก้นะครับ แล้วก็มาขอบคุณ
เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มแล้วก็ตื้นตันใจที่พวกเราเนี่ยแม้เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับที่ได้มีการสนับสนุนให้การช่วยเหลือ นะครับในกิจกรรมในส่วนของ ที่ทำให้โควิด สิบเก้า เนี่ยคลี่คลายไปได้นะครับรู้สึกดีใจและก็ตื้นตันใจเป็นอย่างมาก แล้วก็คิดว่า ถ้ามี ส่วนอื่นๆนะครับที่จะทำให้ชาวสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีสุขภาพที่ดี นะครับมีชีวิตความปลอดภัยที่ดีขึ้น เราเนี่ยยินดีที่จะสนับสนุนทุกๆงานครับผม
อืมนะครับเอา
อืม
ก็เป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับที่ผ่านมานั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ